ค่ะแม่เองนะคะ วันนี้แม่ก็จะพามาเที่ยวที่สงขลาเมืองคนสวยแบบแม่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่เป็นคนปทุม วันนี้เราจะพามาเที่ยวรีสอร์ทของเพื่อน คือพี่หมี พี่หมีมานี่
มาเลยค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เจ้าของนะพี่หมู
ใช่ค่ะพี่แหม่มพี่หมีแล้วก็พี่หมู
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ
รีสอร์ทพี่หมีชื่ออะไรคะ
สงขลาคีรีรีสอร์ทค่ะ
ค่ะแล้วก็มีเพื่อนมาอีกคนนึงพี่ตวนคนสวย มานี่ค่ะพี่ตวนมานี่ พี่ตวนมาจากไหนคะ
ปัตตานีค่ะ
มาจากปัตตานีค่ะ เราจะไปดูห้องกันนะคะว่า สวยแค่ไหนไปค่ะ
ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะตามมาเลยค่ะ
ไปค่ะไปเลย
เพื่อนๆตามมาเลยค่ะ
ไปเลย บรรยากาศสวยมาก นี่ก็ห้องฮันนีมูนคุณลูกหมูกับลูกแหม่ม ว้าว เป็นพาโนรามาด้วยนะ มีกระจกรอบๆด้านเลย นี่ เตียง6 ฟุตเริ่มเทิม นี่น้องนี สวัสดีค่ะ พี่วิทยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้น้องแหม่มจะนอนที่นี่
เอาได้เลย
นะคะ
คุณได้สถาน
นอนกับลูกหมู
ผมไม่นอนอะเนี่ย กลับแล้วหนีกลับกรุงเทพแล้วแล้วนอนกับเอง
<laughs> ต้องนอนต้องนอน
คุณแหม่มคุณหมี
สงขลาคีรีรีสอร์ทของเราก็มีน้ำตกด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีหมูกำลังเล่นน้ำ คืนนี้แม่พักที่นี่ราคาไม่แพงราคาเป็นกันเอง เดี๋ยวเรื่องเบอร์โทรเดี๋ยวใส่ไว้ให้ข้างท้ายนะคะ คราวหน้าไปไหนเดี๋ยวดูกันนะคะ ว่าเราจะไปไหนวันนี้ไปก่อนจะไปเล่นน้ำบ๊ายบาย